เย้โซล่าชนะว่ะ เอ้ยโอ้โหมือเดียวว่ะเยี่ยมือเดียวว่ะ ตึงจัด เฮ้ยยังไงวะน่ะร้อยสิบห้า เฮ้ยร้อยสิบห้ายังไงวะ
เรียบร้อย เรียบร้อย
เฮ้ยต้องเริ่ม
เรียบร้อยแล้วเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 ถอยแล้วรถถอยเฮ้ยไม่ถอยเว้ย เฮ้ยเรียบร้อย ไป เขาคนนี้จูนตลอดทางครับ
ว่าส่วนผสมที่ลงตัวที่สุด
เต็มต้น
ไปเต้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล้มยัง โอ้โหดูหมอกอีโห
ว่าทำไมเขาต้องเขียนเป็นตัวเฮดหรือเปล่า
โอ้โห เอาครับแหลกสไลด์ทำงานครับแหลกสไลด์
ไอ้นี่มันชัดเกียร์นี่หว่า
ยังไม่ทันให้
วีทีเชสซี
ให้มันสไลด์เลยมันสไลด์เอง
ออโต้สไลด์นะ
จะเกิดอะไรขึ้นกับเขาไหมฮะโอ้โหดูลายครับ อย่างแม่นครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับ
ขวามันเป็นดินไง
สบายจัดครับโอ้โห
กลัวอย่างเดียวจังหวะตอนนั่น
ไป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 
เนี่ย
ไป ไป กล้องติดป่ะกล้องติดป่ะ ติดเนาะโอเคไปไปไปแล้วเอาแล้ว โอ้ย
金钱看齐，墙上写着秦香莲的三十二岁了，转个当朝，驸马郎的气质王啊，满皇上的回二岁了，转个当朝。金钱看齐，墙上写着秦香莲的三十。
มีน้ำฟรีขวด
มีอีกแล้วเอาเปล่า
ข้างบนมีขาปะเหยียดแบก เดี๋ยวเพิ่มมาทั้งโลห้าด้วยสเปครับได้สามโล
ไม่เอา
อะไร
ไล่เบาดีกว่า
อะไรไม่เอาอะไรเลย นั้น เป็นอย่างไร
สวัสดีครับ
อย่างนี้อ่ะ
ลุยปะลาครับจากหายห่างหายไปหลายเดือนนะครับเนื่องจากภารกิจติดงานเยอะนะฮะ งานเยอะจริงๆนะครับสำหรับทำรถแคมป์นะครับถ้าใครติดตามผมอยู่นะครับวันนี้ผมพามาดู รถทำทรงของพวกผมครับเนี่ยเห็นไหม <laughs> รถทำทรง ขอเปลี่ยนแนวสักคลิปหนึ่งนะครับ แบบว่าเอารถมาลุยกันที่เขากระโจมนะครับ เดี๋ยวพาไปดูรถทำทรงแต่ละคันนะฮะ นี่ครับ พวกผมมาจากจันทบุรีนะครับ บรรทุกมาทำทรงนะไม่ได้ขี่นะครับ <laughs> แต่เดี๋ยวเราจะขี่กันขึ้นเขากระโจมนะค้างสักหนึ่งคืนครับสำหรับทริปนี้เดี๋ยวรอดูครับว่าจะแหลกกันหรือเปล่าครับ <laughs> ทำทรงกันมาเป็นเดือนๆเพื่อมาพังที่นี่ <laughs> หรือเปล่า เอาครับ เตรียมตัว <laughs> ไปเอาละเอาละไปกว่า ไปครับเอาครับ ถึงจุดกลับใจแล้วนะฮะอันนี้แก๊งเราครับก็หน้าลอยกันไปตามระเบียบครับ <laughs> แต่พวกเราเซตมาดีครับ ดูการวางของ <laughs> โอ้ยถ่วงหน้าสุดๆครับนี่ ดูถังน้ำมันน้ำมัน <laughs> ที่ทำทรงกันมาทั้งหมดนี้ก็เพื่อทริปนี้นะฮะ <laughs> ดูครับแต่ละคัน ไอ้
ครับเลือกลายกันได้ครับเลือกลายกันเฮ้ยโดนบังลายกูแล้วไอ้โดนบังลายกูแล้วไปแล้ว
กลัวอย่างเดียวจังหวะปั๊มน้ำมัน
ไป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 พีจีไว้ครับผมโหเอาแล้วครับเฮ้ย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 เบาเบาเบาได้เบาเฮ้ยเฮ้ยเกือบครับ โอ้โห ชน
เอาครับแหลกสไลด์ทำงานครับแหลกสไลด์
ไอ้นี่มันชักเกียร์นี่หว่า
ยังไม่ทันให้
วีทีเช็คตี
ให้มันสไลด์เลยมันสไลด์เอง
ออโต้สไลด์นะ
เออสไลด์ auto
เฮ้ยมาได้ไงวะเนี่ยดูของเลย
โอ้ยดูเช็คเช็คด้วยจะหักก็เปล่า
เฮ้ยหักก็เคม
หักเกมมึงจะมาเกมบนเนี้ยนะ เอาครับโอ้โหขี่ขึ้นมากันอย่างเมามัน เอาครับเทปไอซ์เปิดครับ กับเนินศาลเจ้าพ่อเขาคอด
ไม่มี วุดวุดวุด
จะเกิดอะไรขึ้นกับเขาไหมฮะโอ้โหดูลายครับ อย่างแม่นครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับ สบายจัดครับโอ้โห เอาเรื่อง
ไม่มีอะไรอ่ะโอ้โห มีอะไรทาง
เขาคนนี้จูนตลอดทางครับ
ว่าส่วนผสมที่ลงตัวที่สุด
เต็มต้น ไปเต้ย โอเคเดี๋ยวตัดไปดูที่กล้องโกโปรครับนี่เต้ยมือตึง โอ้โห เอาเรื่องนี่หว่า ไปครับ ยังไงครับรถจะดับหรือเปล่าครับ นี่ลายกลางเลยครับ ดับ
เอายังไงกัน ยังไงกัน โอ้รถทำมาดีครับรถทำมาดี สบายสบายพีจีวัน
เฮ้ยใครจะลุยน้ำอ่ะ ต้นนะ
บ้า
ไอ้ไอ้ไอ้ท่อสูงสุด
กองต่างขนาดนี้รู้แหละ
เอาสายลุยกว่าแล้ว
เรียบร้อย บ่อวัดใจ
ฮ่าฮ่า ฮ่า ไป
เดี๋ยวบอกขี่ขึ้นมาเดียวอ่ะ
ไปเลยไปแต่ไปเลย
แต่
ไปครับ ไอ้เดี๋ยวมึงตามกูอะไร โอ้ยตรงนั้นโคตรชันอ่ะ
เฮ้ยมันหงายแล้ววะเฮ้ยเฮ้ยโอ้ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ ย
โอ้ย
เฮ้ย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 ถอยแล้วรถถอยเฮ้ยไม่ถอยเว้ย
เฮ้ยเรียบร้อย ไป ไปแล้วจ่ายยกไปแล้วจ่ายยกได้แน่ อย่าหยุดแล้วกันจานอย่าหยุดแล้วกัน ไม่ชันเจ้าเอ้ยเดินแปดร้อยไป เดินแปดร้อยครับเอาแล้ว เอายังไงกัน ยังไงกันผมดูลายแล้วไปได้สบายครับ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วเฮ้ย เรียบร้อย เรียบร้อยเอ้ยขึ้นไม่ขึ้นขึ้นแล้วไปดูจานเจเราแล้ว
เนินแปดร้อยครับโอ้ย แม่เสียดายถ่ายไม่ได้ครับแต่อยู่กองไอผมก็เสียหลักลงล่องอยู่นี่ครับ เนินนี้เอาเรื่องครับ
เดี๋ยวตกกูหนักเลยไง ร้อยสี่สิบโลอ่ะ
โอ้โห
เหมือนสองสองขึ้นอ่ะ
เป็นไงครับเทพเต้ย
เทคเดียวครับเทคเดียวนี่ครับรถ ไม่แบกจะแดกอะไร
โอ้โห
เฮ้ยช่วยหลักฐานที่หลัง
โอ้ยเสียวเลยครับเนินนี้
ผมเอาขึ้นล่องซ้ายผมขึ้นล่องขวาครับ
เนิน เนินแปดร้อยครับที่ขึ้นมาผ่านมาจากบ่อวัดใจเมื่อกี้ โอ้โหโชคดีที่ไม่มีฝุ่นนะครับอากาศก็ดีวันนี้แหมเป็นโชคดีของพวกเรามาก
เก้าร้อยครับ ติดไอ้เต้ยได้เลยตอนนี้ ยาวๆนะยาวๆครับ นะยาวๆครับ เปลี่ยนลายเลย โอ้โหโอ้โห
โอ้ย โอ้โหดูหมอกอีโอ้โห ตอนนี้ใกล้ถึงยอดแล้วนะครับเนินพัน อยู่ตรงหน้านี่นะฮะ
สี่กุมารครับ
เก้าร้อยก่อนครับกับสี่กุมารเรานี่นะฮะ <laughs> เนินเก้าร้อย ต่อไปเป็นเนินพันนะกับสายหมอกที่กำลัง หลั่งไหลตามสายน้ำ
อ้าวเก็บหนึ่งครับ เก็บหนึ่งครับ เต้ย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 เอ้ย เปิดเลยเต้ย
เย้โซล่าชนะว่ะ <laughs> เอ้ยโอ้โหมือเดียวว่ะเยี่ยมือเดียวว่ะ ตึงจัด เฮ้ยยังไงวะน่ะร้อยสิบห้า <laughs> เฮ้ยร้อยสิบห้ายังไงวะ <laughs> เอ้ย เอาเว้ย โอ้โห โอ้ ไม่เสียแรงที่เขาทำเครื่องมาครับ โอ้โห ยอดโอ้โห
ยังไงยังไงยังไง ยังไงครับ
ถึงแล้วครับโอ้โห ลอดเนินพันมาอย่างทุลักทุเลกันเลยนะครับ <laughs> หลายที่ โอ้ย ผมก็เกือบเสียเหลี่ยมเหมือนกันนะโอ้โห นี่ครับ แดกดีม แดกดีม พี จี โซล่าครับ โอ้ยดูวิววิโอ้โห สุดยอดครับเขากระโจมหน้าฝน โอ้สุดยอด
ว่าทำไมเขาเขาเขียนเป็นตัวเฮดหรือเปล่า
ลุยโห
ก็อากาศครับ เย็นมากครับตอนนี้เหมือนอยู่ห้องแอร์เลยครับ
โคตรเย็นนะ อ่า อ่า เฮ้ย เตยครับเรียบร้อยขึ้นแบบนั้นเรียบร้อยโอ้โหมาได้ไงวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล้มยังเฮ้ย โอ้ย
เปิดร้อยใหม่ไปเลย
อ่ะครับโอ้โหโอ้โห ซ้อมลงครับ นี่ เนียน อืมดู ยอด มาถูกวันจริงๆ โอ้สนุกจริงๆโอ้
เราไม่ต้องใช้อะ ผมว่าเอาขึ้นอ่ะผมว่าหายไปเลย
ความลำบากที่แสนมันนะครับ วันนี้ อากาศก็อย่างนี้ทั้งวันนะ มาทีไร เสียเที่ยวเลยวันนี้ครับมองไม่เห็นวิวด้านล่างเลย <laughs> ฮ่าฮ่า <laughs> โอ้โห Range Rover ครับ Range Rover นี่ครับ ลงมากันอีกครับ <laughs> หานมกินทางมันจัด เปลี่ยนสเตอร์กันหน้างานเลยครับหัวทงหัวเทียนครับ
ดีเจเขาก๊อปไป
นี่ครับ หาลม บนเขากระโจม ลมโคตรแรงครับดูเมฆหมอกข้างบนนู้น
กลับมาแต่เดี๋ยวโยหาย
กลับมาทับกูไปไหน เต็นท์ลงมาอยู่ข้างล่าง จะรอดไหมเนี่ย <laughs> ดู <laughs> คืนนี้ มันจะเป่ง แหกไปแล้วครับ <laughs> อ่าดูโต๊ะทำทรงไงนี่ อากาศ อากาศดีครับ ดีเกินไป ดูครับ นั่งซ่อมรถกับบรรยากาศแบบนี้ครับ <laughs> น่าจะรอดนะครับถ้าเตรียมตัวมาอย่างดี
เราต้องรอดครับ
ดูดูนี่ นี่เป็นไงโอ้โห นี่ ทุกอัน ลมโคตรแรง ดูต้นไม้ นี่ครับ โอ้ย ไอ้เต้ยทำกับข้าว <laughs> กับสภาพอากาศที่รุนแรง ขณะนี้นะฮะ ได้ทำทำการหมอบเต็นท์ลงแล้วครับ <laughs> เพราะว่า ลมมหาโหดครับ ต้องโหลดโหลดเต็นท์ลงเป็นทรง เอฟ วัน นะ <laughs> โหดตลอด <laughs> โหดจัดครับ ตอนนี้ขณะนี้ ดูครับ ต้องโหลดเต็นท์ ไม่งั้นรับไม่ไหวครับ ไอ้ไอ้ครับ ไอ้ โต๊ะ แหลกแล้วครับ แหลก <laughs> เตย ไปครับลงจากเขากระโจมมานี้ตอนนี้กี่โมงแล้ว เก้าโมงกว่า เก้าโมงครึ่งโอ้โหทำเวลาดีครับ เก็บเต็นท์ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงหน่อยๆ ดูอากาศครับ พบกับยอดสี่กุมารอีกครับวันนี้ไปการ
มีตัวเต็ง ไม่ได้แล้วเราไปกุมาร
โอ้ดู เซตยังไงเหมือนเดิมครับ
ระบบทุกการครับ
ไป <laughs> โอ้ ไอ้ไอ้มันลงก่อนกลัวล้มเว้ย เอาครับโอ้โห ตรงนี้ค่อนข้างจะเป็นหินกรวดนะครับขึ้นยาก เพราะนั้นต้องเทคทีเดียวใหม่ ครับลงมาถึงล่างแล้วครับ นี้เราก็จะออกออกจากสวนผึ้งมาครับกำลังจะเข้าการครับ วิ่งมาเส้นในครับ เส้นเอ่อ ด่านมะขามเตี้ยหรือเปล่าครับไม่แน่ใจ แวะกินข้าว ข้างทาง ตอนนี้นะครับพวกผมก็มาถึงเมืองกาญแล้วนะครับกำลังหาที่จอดรถ ที่ที่ปลอดภัยไอ้ที่ที่อันตรายสุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดครับ สถานีตำรวจ <laughs> สถานีตำรวจตรงไหนก็ไม่รู้ครับภูธร ที่กาญจนบุรีครับ <laughs> เอามันอย่างเดียว เอาแล้วทางธรรมดาไม่ไปเอาแล้ว <laughs> ถึงแล้วครับ <laughs> เปียกฝนอยู่ช่วงหนึ่ง
มีการทดสอบนิดหน่อยครับ
มาแล้ว
รถรถมาแล้วรถมาแล้ว
ทางเข้าเนินชั้นศึก
金钱看齐，墙上写着“秦香莲的三十二岁了，转个当朝；驸马郎的气质王啊，满皇上的回二岁了，转个当朝。金钱看齐，墙上写着“秦香莲的三十。”